สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะเอาเมนูสุขภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะเมเมนูปลาย่างเหมือนเดิมนะคะ ปลาย่างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นปลาแซลมอนนะคะ ปุยก็หมักน้ำปลาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พร้อมย่างค่ะทุกคน นี่ก็เป็นปลาแซลมอนที่ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็นี่ค่ะเตรียม ฟักทองค่ะ ฟักทองเราจะทำการนึ่งนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะนึ่งฟักทองด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นสลัดที่เราจะกินกับเมนูวันนี้นะคะ ก็มีข้าวโพดมะเขือเทศแตงกวาแล้วก็นี่ค่ะก็เป็นสลัดเส้นบุกนะคะ ปุ้ยก็จะใส่เส้นบุกลงไปด้วยนะคะ แล้วต่อไปนี้เราก็มาทำน้ำสลัดกันค่ะ ปุ้ยก็ใช้ผงสลัดสำเร็จรูปค่ะ นี่เทลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ แล้วปุ้ยก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็จะใส่บาซามิโก้ค่ะ ลงไปนะคะเพื่อนๆ นี่ แล้วเราก็จะคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เราก็มาชิมรสชาตินิดนึงอีกนิดนึงค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็คนให้ผงแตกนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาทำสลัดกันค่ะ นี่ก็เป็นเส้นบุกนะคะ ใส่มะเขือเทศ ข้าวโพดแตงกวาลงไปผสมนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำสลัดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆปุยจะราดไว้เลยเพื่อให้น้ำสลัดได้เข้ากับทุกอย่างที่เราใส่ลงไปนะคะ เพื่อให้ได้รสชาตินะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นสลัดเส้นบุกนะคะ นี่ค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ก็เป็นปลาแซลมอนย่างนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็น ฟักทองนะคะที่นึ่งแล้วแล้วก็เป็นสลัดค่ะ สลัดเส้นบุกนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็เอาหาอาหารเมนูปลาย่างมาฝากเพื่อนๆเพื่อสุขภาพนะคะ หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเวียนกันเข้ามาให้กำลังใจเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันนะคะ ผิดพลาดประการใดปุ้ยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ